นู่นนะเขาเก็บหอยเก็บปู ได้ไหมได้ไหม อืม เก็บหอยเก็บปูนะครับ เด็กๆมีความสุขมากนะครับ ได้มาเล่นกับทราย ได้กี่ตัว ได้กี่ตัว ให้ดูไหนดูไหนดู ไหนปลาอยู่ไหนลูก เอานี่หอยเยอะ หอยเยอะ ไม่ได้ปลาเหรอ ไม่ได้ปลา ฝนตก ฝนตก มีคนมาขายของเล่นด้วยนะครับ ฝนตกแล้ว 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 ฝนตกแล้วรีบกลับโรงแรม กลับโรงแรมที่พัก มีคนขายของเยอะแยะเลย คนขายปูตัวน้อยๆด้วยครับ มีคนขายข้าวมันไก่ด้วย ข้าวมันไก่ ขายอาหารทะเล ขายอาหารทะเล ขายปลาหมึก ขายปลาแห้ง ปลาหมึก อาหารจานด่วน
อันนี้ก็ได้พี่มาเจ้าเดียวกัน
วิถีชีวิตลอตเตอรี่เยอะมากนะครับ กลับโรงแรมก่อนนะครับ ฝนตกแล้วรีบกลับโรงแรมก่อนเลย ขอบคุณครับ